สวัสดีครับแฟนฟุตบอลจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านนะครับพบกับ Breaking News สรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้กันนะครับก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ครับก็ฝากไปด้วยครับสำหรับท่านใดที่อยากร่วมสนุก ก็จัดไปเลยครับที่เว็บ BK8 เป็นเว็บออนไลน์อันดับหนึ่งของเอเชียนะครับสามารถแอดไลน์ตามหน้าจอของช่องได้เลยนะครับส่วนข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้เนี่ยมันมีกระแสหนึ่งที่เป็น ดีลที่อาจจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้เลยนะครับนั่นก็คือการ ที่กำลังจะปิดดีลทางด้านของแมดเฮอร์มันเซนผู้รักษาประตูชาวเดนมาร์กวัย 23 ปี โดยเฮอร์มันเซนครับเป็นผู้รักษาประตูของสโมสรบรอนบี้ในลีกเดนมาร์กซูเปอร์ลีกนะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับต้นสังกัด โดย 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยลงเล่นไปเกือบ 70 นัดเลยทีเดียวนะครับและในปี 2022 ก็สามารถคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำสโมสรได้ด้วย โดยล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวติดทีมชาติเดนมาร์กและเป็นสำรองของแคสเปอร์ชไมเคิลอดีตผู้รักษาประตูเลสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับโดยเฮอร์มันเซนครับคาดกันว่าครับจะมีค่าตัวอยู่ราวๆประมาณ 6 ล้านปอนด์ซึ่งจากการรายงานล่าสุดของทางด้านจอห์นเพอร์ซี่ครับได้บอกว่าทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับ ปิดการเจรจากับสโมสรบรอนบี้ไปที่เรียบร้อยและนักเตะเองครับได้เข้ามาตรวจร่างกายที่ซีเกรฟและคาดว่าจะเปิดตัวในเร็ววันนี้ โดยอย่างสื่ออย่างเทเลกราฟเนี่ยได้รายงานว่านะครับนักเตะเองรอเพียงแค่ใบอนุญาตทำงานแค่นั้นก็จะสามารถเป็นนักเตะเลสเตอร์ซิตี้อย่างสมบูรณ์แบบได้เลยทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งดีลที่กำลังจะเกิดขึ้นและจากข่าวล่าสุดที่อ้างอิงนะครับบอกว่าทางด้านของเฮอร์มันเซนเองเนี่ยไม่ได้ลงเล่นในแมตช์กระชับมิตรที่ทีมบรอนบี้ลงเล่นกับสวอนซีซิตี้เมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมานี่เองนั่นทำให้สื่อเนี่ยวิเคราะห์กันว่าครับจากการที่เจ้าตัวไม่ได้ลงเล่นในแมตช์ล่าสุดนั่นอาจหมายความว่าเฮอร์มันเซนกำลังจะเดินทางย้ายออกจากถิ่นบรอนบี้นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้รักษาประตูมือดีเพราะว่าในระบบของเอโซมาเรสกาอย่างที่เรารู้กันคือมาเรสกาต้องการ บิวอัพเกมจากแดนหลังโดยเฉพาะการเริ่มต้นจากผู้รักษาประตูงั้นผู้รักษาประตูที่สามารถใช้เท้าได้ดีและมีการออกมาตัดเกมได้บ่อยครั้งก็จะเป็นคุณสมบัติอันดับแรกที่มาเรสกาต้องการ และจากการที่สโมสรเองเนี่ยกำลังดำเนินการในการเจรจาและสื่อได้ประโคมข่าวว่าเลสเตอร์เราสามารถตกลงข้อตกลงได้แล้วนั่นหมายความว่าในเร็ววันนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้จะมีการ ประกาศการเปิดตัวทางด้านแมดเฮอร์มันเซนผู้รักษาประตูดาวรุ่งวัย 23 ปีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงในยุคของเอโซมาเรสกาซึ่งเข้ามาปรุงแต่งเลสเตอร์ซิตี้จากแมตช์ล่าสุดที่พวกเราได้ดูกันรู้สึกว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นโดยเฉพาะการครอบครองบอลซึ่งเลสเตอร์สามารถครอบครองบอลได้ถึง 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ในแมตช์ที่เจอกับนอร์ทแฮมป์ตันทาวน์นะครับ นั่นคืออีกหนึ่งสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นสำหรับเลสเตอร์ก็คือการคว้านักเตะในตำแหน่งผู้รักษาประตู ก่อนหน้านี้ครับเลสเตอร์เคยให้ความสนใจแซ็กสเตฟเฟนแต่ว่าดีลนี้ไม่เกิดขึ้นนะครับและทำให้จิ้งจอกสยามของเราเองกำลังจะได้นักเตะรายใหม่ในตำแหน่งผู้รักษาประตู อาจจะเป็นทายาทของแคสเปอร์ชไมเคิลก็เป็นได้นะสำหรับแมดเฮอร์มันเซนอาจต้องรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าดีลนี้จะได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่นะครับ รอติดตาม ส่วนตัวผมเองคิดว่านักเตะคนนี้หรือว่าผู้รักษาประตูคนนี้ตอบโจทย์สำหรับเอนโซมาเรสกาและก็ระบบการเล่นของทางด้าน เลสเตอร์ซิตี้ของพวกเรานะครับขอให้ได้แล้วกันครับสำหรับแมตต์เฮอร์มันเซน ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการให้ความสนใจโคพาเมอร์ดาวรุ่งของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ โดยจากการรายงานล่าสุดนะครับเลสเตอร์ซิตี้กำลังจะแข่งขันกับเบิร์นลีย์ในการ ดึงโคพาเมอร์เข้ามาร่วมทีมแบบยืมตัว เพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เองตอนนี้ต้องการปล่อยนักเตะออกไปหาประสบการณ์มากกว่าที่จะเก็บไว้ที่ถิ่นเอติฮัดสเตเดียม โดยโคพาเมอร์ครับเป็นหนึ่งในนักเตะที่คว้า 3 แชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา แม้ว่าจะไม่มีส่วนร่วมมากมายเท่าไหร่นัก แต่เจ้าตัวก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะในการสร้างทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาโดยโคพาเมอร์ครับเคยร่วมงานกับทางด้านของเอนโซมาเรสกาในทีมชุดเยาวชนของเลสเตอร์ซิตี้ในปี 2021 ชุดนั้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 และในฤดูกาลที่ผ่านมานี่เองครับโคพาเมอร์ก็ทำงานร่วมกับเอนโซมาเรสกาเพราะว่ามาเรสกาเองเป็นผู้ช่วยของเป๊ป กวาร์ดิโอลานั่นแสดงว่าทั้งโคพาเมอร์และทางด้านของเอนโซมาเรสกามีความคุ้นเคยเป็นอย่างดี แต่เงื่อนไขของเลสเตอร์คือจะต้องแข่งขันกับทางด้านของเบอร์ลี่ ซึ่งมีแวงซองกองปานีอดีตนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในยุคของเป๊ป กวาร์ดิโอลาทำหน้าที่ผู้จัดการทีมอยู่ และกองปานีเองครับก็ต้องการคว้านักเตะที่เป็นลูกหม้อของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปสร้างทีมในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ โดยกองปานีครับเคยลงเล่นให้กับแมนซิตี้ในชุดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับทางด้านของเป๊ป กวาร์ดิโอลาและทำให้สายสัมพันธ์ของกองปานีและก็เป๊ป กวาร์ดิโอลาอาจจะแน่นแฟ้นกว่าที่เราคิดไว้ แต่ถึงอย่างไรครับจากการที่เอนโซมาเรสกาเองก็มีสายสัมพันธ์ที่ดีกับเป๊ป กวาร์ดิโอลานั่นก็อาจจะทำให้ทางด้านของมาเรสกาโน้มน้าวใจของแมนเชสเตอร์ซิตี้เป๊ป กวาร์ดิโอลาและก็ชนะใจของโคพาเมอร์ในการคว้านักเตะมาร่วมทีมในฤดูกาลนี้ แต่คาดกันว่าครับแม้ว่าทั้งสองสโมสรจะให้ความสนใจ แต่แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ไม่มีทางที่จะขายขาดนักเตะรายนี้ หรือหากปล่อยยืมก็อาจจะไม่มีเรื่องของการซื้อขาดในอนาคต เพราะว่าโคพาเมอร์เองครับดูแล้วเนี่ย เป็นนักเตะที่มีแววมีอนาคตและก็สามารถพัฒนาได้มากกว่านี้คล้ายๆกับคอลัมดอย ซึ่งเราคว้ามาร่วมทีมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาและโชว์ฟอร์มได้ประทับใจแฟนฟุตบอลจิ้งจอกสยามนะครับอาจต้องรอดูกันว่าจะมีการเจรจาคืบหน้ามากน้อยเพียงใด ข้อได้เปรียบของเลสเตอร์เราคือการที่สโมสรเราเนี่ยอยู่ในระดับแชมเปี้ยนชิพนั่นทำให้โคพาเมอร์จะมีโอกาสลงเล่นมากกว่าในศึกพรีเมียร์ลีกหรือแม้กระทั่งการสร้างผลงานให้ประทับใจ ทั้งบอร์ดบริหารและก็ทางด้านของสโมสรเองนะครับเพราะว่าลีกแชมเปี้ยนชิพแน่นอนว่าคู่ต่อสู้ในศึกแชมเปี้ยนชิพไม่แข็งแกร่งเท่ากับพรีเมียร์ลีก หากโคพาเมอร์ย้ายไปร่วมทีมเบอร์ลี่คุณจะต้องเจอกับนักเตะระดับท็อปในศึกพรีเมียร์ลีกงั้นการที่จะพัฒนาหรือการโชว์ฟอร์มเด่นออกมาก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยากแต่หากโคพาเมอร์ตัดสินใจมาที่เลสเตอร์ซิตี้แน่นอนว่าอันดับแรกคุณได้รับการการันตีเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงและมีโอกาสสร้างผลงานให้ประทับใจ เป๊ป กัวร์ดิโอลาในฤดูกาลถัดไปได้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดีลที่จะต้องจับตามองเพราะว่าดีลนี้ถือว่าเป็นดีลที่สำคัญสำหรับเลสเตอร์ จิ้งจอกสยามของเราเองต้องการผู้เล่นในตำแหน่งตัวรุกริมเส้นซึ่งยังเป็นปัญหาอยู่แม้ว่าทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาเริ่มจะมีทรงแล้วก็ตามจะเห็นได้จากแมตช์อุ่นเครื่องล่าสุดซึ่งการโจมตีทางด้านริมเส้นยังไม่ได้ประสิทธิภาพมากพองั้นการคว้าโคพาเมอร์มาร่วมทีมนั่นก็จะทำให้ขุมกำลังในเกมรุกของเลสเตอร์เรา จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นต้องรอติดตามกันว่าครับมาริสกาเองเนี่ยจะใช้วิธีใดในการเดินดีลนี้ให้สำเร็จ ถ้าได้โคพาเมอร์มารับรองว่าตัวรุกริมเส้นของเรา จะเฉิดฉายอย่างแน่นอนนะครับต้องรอติดตามกันนะสำหรับ2ดีลนี้ซึ่งถือว่าเป็นดีลที่ ดูแล้วเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นโดยเฉพาะดีลของทางด้านแมตต์เฮอร์มันเซนซึ่งมีการรายงานว่าได้ทำการตกลงค่าตัวเป็นที่เรียบร้อยอยู่ราวๆประมาณ 5-6 ล้านปอนด์นั่นเองนะครับต้องรอติดตามกันนะครับว่าทั้ง2ดีลนี้จะเกิดขึ้น อีกเมื่อไหร่นะครับ ก็เป็นข่าวทั้งหมดครับที่ผมเองได้เรียบเรียงและก็นำมาเสนอกับทุกท่านได้รับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจกับช่องด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับสวัสดีครับตัวผมเองขอลำลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิป Breaking News สรุปข่าวซื้อขายนักเตะเลสเตอร์ซิตี้วันนี้สวัสดีครับ